ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อผู้ใหญ่ ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ของพ่อผู้ใหญ่งวดที่ผ่านมาพ่อแต้ม บ่ได้ลงนะพี่น้อง สงสัยเพิ่น พ่อแต้มก็ลืมมันหลายอาจารย์หลายก็ได้ เพราะว่า เพิ่นบ่ได้ส่งมาให้เนาะพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้ลง ติดธุระบ่พ่อผู้ใหญ่นี่ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่10กันยายน68ลาวพัฒนาออก191 709ครับเลขล่างก็ออก17เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มหาซอกอยู่ว่ามันได้ลงอยู่ หรือจังใดพี่น้อง สังคม บ่ได้ลงอีหลีพี่น้องเนาะบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับ ครับเพราะว่าเลขก็บ่หลายหางพี่น้อง ลาวพัฒนาพ่อผู้ใหญ่ ครับ ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง ครับ7กับ8 7กับ8เน้นที่8นะครับ ชุดวินพี่น้อง01239นะครับ ครับส่วนจับคู่ให้พี่น้อง08 81 71มากแล้วพี่น้อง71 72 93นะครับ ครับเลขหาหางพี่น้องบ่อลายนะครับ ครับเน้น3หาง ครับพ่อเพิ่นว่าคันบ่มักเพิ่นจับคู่พี่น้อง จับเอานำเด้อพี่น้องเด้อในนี่01239นะพี่น้อง ครับมักตัวใดก็ จับเอานะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งก่อนนะพี่น้องเด้อ เมื่อ พ่อเพชรเพิ่นส่งมาให้นะพี่น้อง ครับวันศุกร์ที่12กันยายน68บนล่างวิ่ง7กับ8เน้นที่8พี่น้อง ครับชุดวิ่ง01239ครับจับคู่ให้มี08 81 71 72 93ไม่ชอบจับคู่เองนะครับพ่อผู้ใหญ่ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอามักตัวเล็กอะพิจารณาเบิ่งพี่น้อง ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณพ่อผู้ใหญ่หลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง พี่น้อง FC เขาจะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำหน้าข้าม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม